I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Tokyo 7th Sisters ปั้นเหล่าไอดอลสาวสุดน่ารักกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็คิดถึงเหล่าไอดอลสาวๆในสังกัดของเรานะครับก็เลยแวะมาทักทายกันหน่อย สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมน่ารักน่ารักมีเพลงเพราะๆให้เลือกเล่นนะครับมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็มี Serial Code นะครับมาแจกทุกๆคนกันด้วยของรางวัลก็จะเป็น 7 Coin นะครับฟรีๆเลยนั่นเอง 1 ID นะครับก็สามารถเติมได้ 1 ครั้ง สามารถเติมได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะครับสำหรับลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มาดูกิจกรรมที่น่าสนใจของช่วงนี้กันบ้างดีกว่า กิจกรรมแรกโอ้โหเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่กิจกรรมนี่หว่ามีจำหน่ายออนไลน์แล้วสินค้าน่ารักน่ารักจากสาวๆโอ้โหตอนนี้ก็มีสติกเกอร์ติดบัตรนะครับมีเข็มกลัดของเหล่าไอดอลโอ้โหมีเสื้อยืดด้วยนะ <laughs> สมุดโน้ต แล้วก็เป็นพวงกุญแจมีทั้งเซต A แล้วก็เซต B วิธีการสั่งซื้อนะครับ สามารถอ่านจากตรงนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวนี้เขามีสินค้าของเหล่าไอดอลแล้วนะครับโอเคครับต่อไปก็คือโอ้โหกาชาปองแม่อัตราการเปิดได้การระดับ P นะครับออก 5 เท่าโอ้โหลุยระดับ P แม่เป็นสาวผมสั้นที่ค่อนข้างจะหน้าตาสวยงามเลยทีเดียวนี่เลยครับ แต่งตัวอย่างกับผู้ชายเลย <laughs> น้องคนนี้เขาเป็นนางแบบนะครับสังเกตจากหุ่นก็โอเคใช้ได้เลยแหละ <laughs> กิจกรรมต่อไปนะครับไหนขอดูหน่อยสิโอ้เติมเงินสะสมรับไอเทมฟรี 7 Gift ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13 เดือนเมษายนจนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับวันอาทิตย์นั่นเองอ๋อเมื่อซื้อครบ 5,000 7 Coin รับตั๋วออดิชั่นคูณ 10 เมื่อซื้อครบ 10,000 7 Coin รับตั๋ว G Star ซื้อครบ 20,000 7 Coin รับตั๋ว P Star 1 ชิ้นไปเลยก็ประมาณนี้นะครับแม่กิจกรรมนี้กิจกรรมต่อไปเฮ้ยกิจกรรมนี้น่าสนใจกิจกรรมรับการ์ดเคียวโกะระดับ G แหม่เป็นสาวน้อยผมทองนะครับโอ้ยสาวน้อยบิกินี่ <laughs> โอ้ยอย่างสวยเลยครับแหมสังเกตดูชุดนะครับ กำลังดีเลยครับผมอะไรกำลังดีวะ <laughs> เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเพลงนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องใหม่มาด้วยโอ้ EP 2.5 Princess ขี้กลัวแม่เจ้าหญิงขี้กลัวงั้นเหรอโอ้โหเนื้อเรื่องของเจ๊เคียวโกะผมทองนะครับรู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะครับน่าสนใจกันเลยทีเดียวกิจกรรมต่อไปก็คืออะไรเอ่ยอุ้ยนี่มันเป็นการหมุนกาชาปองเพื่อเปิดการ์ดหาระดับ G โอ้โหเมื่อเราอัปเกรดนะครับรับไปเลยโอ้โห ชุดว่ายน้ำโอ้ยกำลังถอดเลยครับ สุดยอดการระดับ GS แหมโอ้โหคนนี้ก็น่ารักแบบว่าแจ่มใช้ได้ คนนี้กำลังดำน้ำอยู่โมโมกะนะครับ แคมป์ฝึกฤดูร้อน มีการ์ดให้เราเลือกนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการต่อสู้กันนะครับผม มาโดยการ Battle Stage เราจะมาตามหาเซตโลโบโคนี่กันนะครับ มาขาดอีก 2 ชิ้นอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่เลยครับมาลานไขลานปุ๊บ Battle นี่ครับเราจัดทีมมาแล้วเรียบร้อย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ Battle เลยครับ สบายสบายแน่นอน HP นี่ 30,000 กว่า โจมตี 12,000 โอ้โหมาแล้วครับ แหมแย่จังเลยเอาไงกับซุปดีหุบปากแล้วตามฉันมาซะ <laughs> โอ้เรามาเริ่มทำการโจมตีทีโอนักร้องทีโอนักดนตรีจูเนียร์คอมโบเทพีอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันอีกแล้ว <laughs> โอ้มาละตอนนี้พวกเราเยอะกว่า เอาละโจมตีเลยพันโอ้โหเลือด1,500ทีเดียวนะทีเดียวน่าจะตาย <laughs> เอาละปาบเรียบร้อยชนะเลยครับ นี่ได้ของแล้วเซตโลโบโคนี่ เอาละกลับไปที่หน้าหลักเราขาดอีกชิ้นเดียวนะครับ ก็จะได้เซตโลโบโคนี่ เป็นฟันเฟืองสีชมพู Battle กันเลย โอ้โหรู้สึกว่าต้องใช้โดนัทฟื้นฟูแล้วครับมาใช้เลย โอเค ตอนนี้ยังไม่พออีกเหรอ ไม่เป็นไร ใช้อีกรอบปุ๊บ โอเค เต็มแล้วครับ Battle มาเจอกันหน่อยสิ แหมแย่จังเลยเอาไงกับซุปดี เฮ้ยเผาๆมือกันหน่อย <laughs> โอ้โห เรามีกี่คนวะเนี่ย มี 9 คน ทีมนู้นมีหญิงสาวชาวจีนที่กำลังจะโดนเราทำลายนะครับ <laughs> เป็นไง โอ้โห combo เราเยอะมาก โจมตีเลยครับ อ้าวชนะแล้วเหรอ <laughs> คลิกทีเดียวนี่ชนะเลยครับ น่าเรียบร้อย ได้ฟันเฟืองแล้วครับ เซตโลโบโคนี่นะครับ ครบแล้ว 1 ชิ้น ในตอนนี้นะครับ เราจะมาทำการเล่น Live Stage นั่นก็คือโหมดของดนตรีนั่นเอง โอเคครับ โหมดนี้เป็นโหมดที่ผมชอบมากที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็เราจะมาทำการเล่นเพลงกิจกรรมนะครับ นี่เลย โอ้โห เพลงใหม่ซะด้วย ไหนขอดูหน่อยสิ เพลงนี้งั้นเหรอ Falling Down โอ้โห เป็นเพลงที่แบบว่า เพราะมาก ต้องลองแล้วครับตอนนี้โทเค็นไม่เพียงพอ <laughs> สงสัยเราต้องทำการเล่นเพลงของอีเวนต์ก่อนนะครับ เพื่อรับโทเค็นในการเล่นเพลงใหม่ โอเค เพลงอะไรเอ่ย Show in I Love You โอ้โห เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับ โอเคครับ เราใช้สัก 1 อันก่อนแล้วกัน เริ่มแล้วครับ หมุนรูเล็ก มาดูกันว่าเราจะได้โน้ตแบบไหนเอ่ย โอ้โห มันคืออะไรวะ โน้ตเปลี่ยนตำแหน่งการออกเริ่มเล่นครับผม ไปแล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับ โหมดนี้ โหมดดนตรี เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห มีการสลับโน้ต โอ้ย งงตายเลยครับแบบนี้ เอาละยังได้อยู่ อุ๊ย มีการพลาดเล็กน้อย ไม่เป็นไร เรายังได้อยู่ เพลงนี้พอใช้ได้นะครับ ค่อนข้างจะตื้อติดหู <laughs> เอาละมาซ้ายขวา ไม่กลัว โซโอโซอี โอ้ยเพลงเพราะเพลงเพราะอึ๊ะ แหม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยยังได้อยู่ตอนนี้ใกล้จะ Sister Bonus นะ Sister Time 100% แล้วครับด้านหลังนี่แบบว่าเจ้าหญิงหิมะนะครับเพลงนี้
言葉はいらない。
โอเคครับปึ๊บปึ๊บเฮ้ยใครมันพูดอะไรวะ
聞けば理解するはずだ。
<laughs> เอาละครับถึงท่อนฮุก แหม โอเคครับ Sister Time ท่อนฮุกนี่บอกได้เลยว่าไพเราะมากนะครับ
言葉はいらない。
ชึบชึบ
聞けば理解するはずだ。
มาดิซ้ายขวาไม่กลัวแต่ว่าทำไมพลาดบ่อยจัง <laughs> ได้ละได้แล้วปึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าสั่นอย่าสั่นมากโอ้โหใจเย็นอย่าลืมนะครับใครที่ชอบเกมที่เกี่ยวกับดนตรีเพราะๆสามารถเล่นเกมนี้ได้เลย รับรองไม่ผิดหวังกับโหมดดนตรีแน่นอน แหม่เกือบแพ้ <laughs> โอ้โหได้ระดับ A หรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยสิเคลียร์โอ้โหได้แค่ระดับ A เองเหรอรู้สึกว่าคราวนี้จะเล่นแย่ลงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราได้โทเค็นหรือเปล่า ได้โทเค็นแล้วครับ20ชิ้นตอนนี้เราก็มีโทเค็นประมาณ20อันขอดูหน่อยซิว่า เล่นได้หรือเปล่า โทเค็นไม่เพียงพออ๋อใช้45อันนะครับโอเคกลับก่อนแล้วกันสงสัยต้องเล่นอีกเพลงหนึ่งเอาเป็น เพลงนี้เหรอ โอโซล่าเทรน เอาเลยครับตอนนี้ก็มีอยู่2อัน ใช้2เท่าไปเลยยิ่งใช้มากยิ่งได้รับโทเค็นมากโอเคมาตอนนี้ก็หมุนรูเล็ก คราวนี้จะได้ตัวโน้ตแบบไหนเอ่ยเฮ้ยโน้ตสุ่มตำแหน่งอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาละ ลุยเลือกเพื่อนเสร็จปุ๊บ สตาร์ทเลยครับไม่ต้องจัด unit กันให้เสียเวลางวดนี้บอกเลยว่าเน้นเล่นเพลงปุ๊บปุ๊บ สบาย คราวนี้เราขอแบบว่าเล่นให้ได้ 100% นะครับ มีสมาธิครับชึบ เป็นไงได้อยู่จะมาซ้ายจะมาขวามาเลยพี่น้อง <laughs> จึ๊บเฮ้ยชึบ ได้ครับได้ครับ โอ้ชึบอ๋อเฮ้ยจะมิดโอ้โหมิดแล้วนี่หว่าโถ่เอ้ยเพลงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะฟังชิลๆนะครับ มา โอเค
理解するはずだ。
ได้อยู่ เนี่ยถึงท่อนฮุกสักที นี่ท่อนฮุกเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ ชึบเฮ้ยแต่ว่าหลังๆเราไม่ค่อยพลาดนะครับเฮ้ยอาจจะไปถึงระดับ S กันได้ชึบชึบโอ้โหพูดปุ๊บมันพลาดบ่อย โอเคต้องหมายถึงก่อนแล้วค่อยกดจึ๊บ จึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเลยครับ <laughs> เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาละจบเพลงเอ้ายังได้แค่ระดับ A อีกเหรอ โอ้โหเราขนาดเล่นแบบเต็มที่นะครับเคลียร์ได้รับระดับ A โทเค็นได้เท่าไหร่เอ่ย ต้องมาดูกันโทเค็น56 ชิ้นเฮ้ยสามารถใช้ได้แล้วมาใช้โทเค็น45งั้นเหรอเราต้องกดโอเคเพื่อใช้โทเค็น เพลงกิจกรรมนะครับเป็นเพลงใหม่ซะด้วยนะไม่รู้ว่าจะไพเราะแค่ไหนต้องมาดูกัน แหมขึ้นมาก็พอแล้วครับ <laughs> เฮ้ยชึบ
こんな感じですか？
เพลงนี้เราขอระดับ S แล้วกันนะ เฮ้ยเอาละจึ๊บไปไง perfect กันรัวมาก มาจึ๊บจึ๊บโอ้โหโอ้โห
この世から消滅してください。
ไอ้เอ้ยโอ้โหใจเย็นใจเกือบพลาด <laughs> เฮ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยอย่าพึ่งสิมันมึนมากเอ้ยปล่อยไม่ทัน โอ้โหเฮ้ยโอ้ยจึ๊บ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 โอ้โหจะพลาดแบบ <laughs> เอาละครับ กลับมาในท่อนของชิวๆปึ๊บปึ๊บ ปล่อยครับซ้ายขวา มาเด้ ไม่กลัวหรอก ตอนนี้เรายังได้แค่ระดับ C นะครับ <laughs> โอ้โห ท่อนนี้ต้องเพาะแน่นอน จุกโดเจอกันได้ <laughs> เราต้องใช้สมาธิในการมองให้ดีโอ้ยไปปล่อยพร้อมกัน <laughs> ชึบชึบ เรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยชึบชึบโอ้โหเป็นไงเป๊ะมากครับเป๊ะมากจังหวะนี้ชึบ โอเค รู้สึกว่าท่อนนี้น่าจะเป็นท่อนฮุกเฮ้ยชึบ เราได้ระดับอะไรเอ่ยตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ยแหมเล่นยาก <laughs> Finish แล้วครับผมระดับ B โอเคครับก็ยังถือว่าทำใจพอได้งวดนี้เราก็เน้นหนักมาทางการ live stage นะครับเกมนี้นะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆนี่อัปเดตเข้ามาให้เราได้ลองเล่นแบบว่าเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมน่ารักน่ารักแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับมีเพลงเพราะๆให้เราเลือกเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับโหลดมาเล่นกันแล้วก็อย่าลืมใส่ Serial Code กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับเข้าไปที่หน้าการเติม Serial Code นะครับพร้อมทั้งรหัสไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ